สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิว เอ็น เอฟ ที Baby Soda คนจนนะครับมีน้องๆเนี่ยถามเข้ามาหลายคนเลยนะครับว่าในร้านค้านะครับเดี๋ยวไปดูกันนิดนึงนะ อ่าร้านค้านะครับกิลนะครับผู้เล่นนะที่มาเล่นกันใหม่ๆครับควรจะต้องมีกิลกันนะอ่าหากิลที่พอจะอยู่ได้ครับแล้วค่อยค่อยๆพัฒนาตัวเองอ่ะผมใช้คำนี้นะเพราะว่าบางคนอาจจะแบบว่าเอ่อเล่นกันแบบใหม่เอี่ยมกิ๊กเลยอย่างนี้นะครับก็อาจจะไปอยู่กิลโหดๆไม่ได้อ่าในกรณีที่แบบเฮ้ยไม่รู้จักนะครับก็อาจจะหากิลที่แบบเน้นคนเล่นน่ะผมว่าเน้นคนเล่นครับแล้วก็รีบๆพัฒนาทีมพอทีมเราโหดขึ้นก็อาจจะหากิลที่ใหญ่ขึ้นได้นะครับอ่าซึ่งมันได้ผลประโยชน์เยอะนะอ่าซึ่งผมมองว่าถ้าสมมติเราแบบไม่ต้องการแลกตัวอื่นอ่าถ้าเล่นใหม่ๆเนี่ยตัวเทพีบุปผาผมว่าหน้าแรกนะเอาไปเล่นด่านยากนะเพราะว่ามันมีลำนำนะครับอ่าอื่นๆก็อาจจะลองหาตัวที่พิเศษนอกนั้นมันไม่ค่อยมีอะไรมากฉะนั้นเนี่ยตัวแชมเปญผมก็เรียกได้ว่าปั้นมาลองเล่นก็ได้นะครับอ่านะครับผมมองว่ามันสามารถที่จะนำไปช่วยเล่นเพราะว่า Ranger มันเก่าแล้วเอาตรงๆนะ status ไม่ไหวแล้วแต่ว่ามันมีจุดที่แบบนำไปช่วยนำไปป่วนได้ดีอ่าผมมองว่าน่าจะใช้ประโยชน์ได้ในทุกโหมดเลยอยู่เหมือนกันนะสำหรับคนที่จะปั้นมาลองเล่นก็ลองมาปั้นดูแล้วกันนะซึ่งผมเอามาวางเอาไว้นะครับในเกมป้องกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอ่ะเดี๋ยวมาดูผลงานกันนะว่าเบบี้โซดาคนจนอ่าการใช้งานจะเป็นไงบ้างนะครับ อ่ะตู้กาชานะครับตู้แสงจะจบลง สิบโมงเช้าวันพรุ่งนี้นะครับอันนี้เหลืออีก ยี่สิบสอง ชั่วโมงนะจบนะครับ สิบโมงเช้าของวันพุธที่ สิบแปด แล้วมืดเก่าก็จะมาต่อทันทีนะครับซึ่งมืดเก่าเนี่ยอาจจะเป็นตัวอะไรน่าจะเป็นตัวอะไรทำคลิปคาดเดาไว้แล้วนะเมื่อวานลองไปดูกันได้นะครับซึ่งถ้าเกิดใครมีทุนอยู่นะรีบจัดเลยครับ Ranger Gear Pack ครับก็แนะนำร้านเติมเกมวันนี้นะครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์นะทาง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆนะครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS นะถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby Android จัดได้เลยครับถ้าเกี่ยวกับ Ruby ก็ต้องหา iPhone iPad มาเปิดกาชากดรับ Ruby นะครับเจ้านี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายครับแล้วก็รับเติมเกมอื่นๆในราคาถูกรวดเร็วด้วยนะครับใครอยากได้ร้านเติมเกมที่ปลอดภัยถูกรวดเร็วแนะนำร้าน ACK เลยครับเดี๋ยวแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์แล้วก็ใต้ description คลิปนะครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะใครพร้อมรีบไปจัดที่ร้าน ACK ได้เลยนะครับ อ่ะแชมเปญครับถ้าเราอ่าน skill ดูก็จะรู้เลยนะเปิดขวดแชมเปญฉลองครบรอบสามปี Ranger ตอนครบรอบสามปีคิดดูแล้วกันนะปัจจุบันสิบปีครึ่งแล้วนะครับอ่ะ Ranger มาตอนมีนาปีหกสิบนะฉะนั้นปัจจุบันเจ็ดปีครึ่งแล้วครับ Ranger เก่าแต่ยังเก่านะอ่านะครับแต่ว่ามันมีจุดที่นำมาใช้งานได้นะครับ อ่าในเรื่องของอ่าค่าพลังโจมตีกายพลังชีวิตก็น้อยนิดและไม่ได้สนใจแล้วนะการใช้งานน่าจะไม่ไหวแล้วนะครับตำแหน่งยืนนะจุดสามร้อยยี่สิบถือว่าดีนะเคลื่อนที่เป็นจรวดเลยครับความเร็วในการโจมตีก็สูงปรี๊ดเลยนะครับแต่ว่า cooldown Ranger คือตอนนั้นเนี่ยพวก Ranger โหดๆอ่ะเกมเขายังทำ cooldown เยอะอยู่นะซึ่งตัวนี้เนี่ย cooldown สิบห้าวินะในร่าง hyper นะครับอันนี้ max นะหารครึ่งเหลือ เจ็ดจุดสอง ครับแร่ธาตุก็ถือว่าเยอะในยุคนั้นเนี่ยเยอะเลยเพราะว่า Ranger โหดจัดมากนะครับ skill หนึ่งครับเป็น skill หลักเลยเป็นตัวที่เข้าตำแหน่งแล้วยิงปุ๊บเลยสาดแชมเปญทันทีเลยนะครับ skill นี้นะครับเป็น damage ธรรมดา damage พิษนะครับแล้วก็ทะลุแล้วก็กระเด็น เก้าร้อยเก้าสิบเก้า จุดเออมันก็เลยโหดมากแถม cooldown skill สามวินะครับเน้นเลยนะอ่าในยุคนั้นเนี่ยพวกแบบโคราโบโคนันหรือแบบ Ranger แถวนั้นเนี่ยจะมีพวก cooldown skill สองวิสามวิสี่วิอยู่หลายตัวอยู่กันนะอันนี้เป็นหนึ่งในนั้นที่โหดมากๆอ่านะครับ Ranger ตัว เก้าร้อยเก้าสิบเก้า จุดเนี่ยในเกมมีน้อยนะเท่าที่ผมนึกได้ก็น่าจะมีพวกอ่าบราวชินจินะครับ ลีน่าลีน่าไม่แน่ใจจำไม่ได้แต่ว่ามันลึกมากตัว เก้าร้อยเก้าสิบเก้า จุดเนี่ยในเกมแบบว่าโหน้อยมากจริงนะแล้วก็ตัวเบบี้โซดาเพราะว่ามันมาจากตัวต้นฉบับคือตัวนี้นะครับอ่านะครับส่วน skill buff นะก็อ่าเป็นการ buff ตัวเองอ่า buff ศูนย์จุดแต่สมัยนั้นก็เคยมี bug นะเมื่อ Ranger มายืนทับตัวมันเนี่ยก็รับ buff เฉยเลยนะครับแต่จริงๆมัน buff ศูนย์จุดนะ cooldown skill เก้าวินะครับอ่ะส่วนการใส่เกียร์ พี ร้อยก่อน พี ร้อยผมทำมาตั้งนานแล้วเพราะว่า Ranger มันเจ็ดปีครึ่งนะครับก็สมัยนั้นเนี่ยเวลาเปิดได้ตัวเจ็ดดาวในตู้กาชาเนี่ยผมก็ยัดกบแดงเจ็ดดาวไปสิบตัวสิบตัวมันก็เลยครบค่อนข้างจะไวนะอันนี้ผมทำ พี ร้อยมาตั้งนานแล้วนะครับอ่ะใส่เกียร์นะผมใส่เกียร์โดนแน่นอนอ่านะครับแล้วก็อันนี้เลยครับเอาเกียร์แจกฟรีสิบปีครึ่งครับมาใส่อัปเกรดธาตุเออ skill บวกเป็น damage อ่ะเดี๋ยวดูว่าเอามาเสริม damage เนี่ยมันพอจะแรงขึ้นได้ไหมนะครับ อ่ะมาเดี๋ยวมาทดสอบดูกันนะอ่านะครับคือการหยิบจับ Ranger ตัวที่แบบมันพอจะใช้ได้อ่ะผมมองว่ามันเป็นเรื่องของความสนุกในเกมนี้เนาะคือบางคนก็แบบคือถ้าจะเล่นซีเรียสก็ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสนะมันแล้วแต่คนนะเราสามารถที่จะอ่าเล่นเอาสนุกเล่นเอาพอได้อ่าเล่นแบบ เครียดไปก็ไม่ดีนะอ่ะบางคนก็ซีเรียสไปหมดทุกโหมดเลยนะครับเออ อ่ะมาลองดูกันครับคืออย่างของผมเนี่ยเรื่องของอ่า ruby นะหลายคนก็จะซีเรียสเรื่องของ ruby นะว่าแบบเอ้ยอยากจะปั้นทีมโหดๆมาเพราะว่าต้องการให้จบลีกดีๆนะครับแล้วก็อ่าให้ได้ ruby เยอะๆนะครับ โอ้โหนี่ดูครับอ่ะ damage หลัก damage พิษนะครับ อ่ะยิงไปสองทีแล้วหลักบวกกับพิษเฮ้ยโหประมาณสามทีก็หมดหลอดได้อยู่เหมือนกันนะเอ้ยแต่มันช่วยกันตีหลายตัว เอออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูอีกด่านหนึ่งว่ามันลึกแค่ไหนอ่า ruby พี วี พี เนี่ยจะบอกว่า ไอ ดี ของผมเนี่ยผมมีสิบ ไอ ดี ใช่ไหมแล้วก็ ไอ ดี แฟนสอง ไอ ดี นะครับปัจจุบันก็เป็นของผมหมดแล้วนะครับ ไอ ดี ที่เอ่อได้ ruby เยอะหน่อยก็จะเป็น ไอ ดี หลักนะครับ ไอ ดี หลักเนี่ยจบไม่เพชรหนึ่งก็ถึงมาสามนะครับ ไอ ดี สองเนี่ยเพชรสามถึงเพชรหนึ่งนะเพราะว่า ไอ ดี สองผมมีบินนะครับ ไอ ดี สามนะครับก็โหด ไอ ดี สามนี่ขึ้นมาแบบใกล้ๆ ไอ ดี หลักมากแล้วนะอยู่เพชรสองถึงมาสามครับส่วน ไอ ดี สี่บินดุก็อยู่ เพชรนะครับเพชรสามหรือว่าเพชรหนึ่ง อ่าเนี่ยยิงไปเดี๋ยวเดี๋ยวผมช่วยชีวิตมันหน่อยช่วยชีวิตมันหน่อยแล้วกันนะครับคือมันยิงแบบว่าค่อนข้างจะลึกมากๆนะ คือผมว่าศัตรูมานี่นี่ดูโอ้โหดูแล้วกันครับ ไม่ใช่บาล็อกนะไม่ใช่บาล็อกนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูทีนึงอ่ะเดี๋ยวผมเอามาปรับทีมนิดนึงนะ อ่าแล้วก็ ไอ ดี หก ไอ ดี หก ผมก็ตัวดีนะครับก็จะจบประมาณเพชรสามถึงเพชรหนึ่งนอกนั้นเนี่ยอีกเจ็ด ไอ ดี นะครับของผมเนี่ยบอกเลยนะครับว่า จบประมาณทองทองสองทองหนึ่งเท่านั้นอ่านะครับแล้วก็อาศัยแบบว่าเราอาศัยตั๋วแจกฟรีของตัวเกมอ่ะ แล้วก็ รู้นาวตั๋วก็ไปเปิด Ranger ครับ ruby ถ้าเหลือก็ได้เปิดเกียร์ส่วนใหญ่ผม step จะเป็นแบบนี้นะอ่าใครเห็นเปิดกาชานะเข้ามาติดตามใหม่ๆก็เห็นนะครับว่า ไอ ดี รองผมไม่เติมเลยสักบาทหนึ่งนะครับ อ่าไม่นับ ไอ ดี ที่อ่าไปทำคอนเทนต์นะเรื่องของการสร้าง ไอ ดี ใหม่แล้วก็อ่าไปเติมแพ็คมือใหม่มีแค่สอง ไอ ดี น่าจะประมาณ ไอ ดี เจ็ด ไอ ดี แปด ประมาณนี้นะครับ นอกนั้นก็ไม่เติมเลยครับคือก็เล่นไปแบบโอ้โหดูครับนี่ชัดเจนนะ ยิงไปถึงหน้าป้อมนู้นเลยครับคือมันโคตรลึกอะเอออนาคตผมไม่รู้นะอันนี้ไม่ไม่สามารถคาดเดาใจของผู้พัฒนาได้นะครับว่าจะออกแบบนี้ออกมาไหมเพราะว่ามันลึกมากอะดูแล้วกันนะว่าแบบเนี้ยมันเกินพันจุดนะแบบนี้น่าจะประมาณสัก พันหนึ่งได้มั้งพันหนึ่งพันสองถึงจะได้ครับคือเรียกได้ว่าโอ้โห ยิงแบบว่าลึกทะลุโลกจริงๆอ่ะลองนำมาทดสอบกับ Ranger ดูดีกว่า อ่านะครับอ่าผมทดสอบกับ ไอ ดี สามนะครับขออนุญาตเอาสกอตมาขวางให้นิดนึงแล้วกันนะอ่ะตัวแรกผมทดสอบยิงกับบากิเลย อ่าเพราะว่าเราชนะท่านนะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าโอ้โหวิ่งดาหน้าไปนู่นครับเอ่อเกียร์ไม่มีออก skill นะคือผมถึงบอกนะครับว่าถ้าเราเป็น ไอ ดี ระดับทั่วๆไปเนี่ยการออก skill ของ Ranger สำคัญนะสำคัญมากๆนะครับเพราะว่าเนี่ยอย่างนี้อย่างที่เห็นนะครับว่ามันจะทำให้ Ranger เนี่ย พอจังหวะที่มันแบบจำเป็นจะต้องออก skill ไม่ออกเลยครับโอ้โหนี่แต่พอยิงไปปุ๊บ อ้าวไม่ตายครับบากิยิงธาตุไฟยังไม่ตายเลยนะ โอ้โหแล้วก็ป้อมบึ้มอะไรวะเนี่ย ไม่ไหวจริงๆเออฉะนั้นอย่างที่บอกนะครับว่าเรื่องของอัตราการออก skill เนี่ยมันจำเป็นนะเห็นบางคนแบบว่าไปอิงผู้เล่น top ตำนานเขาไม่ใส่กันเพราะว่าโอ้ Ranger เขาเก้าดาว max เขาปล่อยกันรัวมากเขาเอาแบบติดความสามารถหรือเดี๋ยวพอ buff มันก็ buff ออก skill กันเองยังไงนะบน top นะเขาก็โหดอยู่แล้วเขาก็เลยจะไปเลือกพวกรถแร่ปล่อยตัวไวนะครับหรือจะอัพเกรดธาตุแม่นยำธาตุครับอ่าหรือไปเน้นเติมนะครับในส่วนของ หลบ skill ต้าน skill อันนี้คือจะเป็นระดับของผู้เล่นบน top top นะแต่พวกเราเนี่ย Ranger บางตัวเราแบบมีตัวโหดๆไม่กี่ตัวนะครับฉะนั้นเนี่ยเมื่อมันยืนตำแหน่งแล้วออก skill เนี่ยจะเห็นผลนะจะใช้ประโยชน์ได้ดีนะครับเพราะว่าถ้าเกิดสมมติมาทีมาถึงแล้วยิงเนี่ย อ่ะยิงไม่เข้าด้วย โอ้โห Ranger มันเก่าเกินครับเก่าเกิน ไม่ไหวครับ ไม่ไหวจะเคลียร์ damage คือไม่ได้ละอ่ะขนาดเอาเกียร์โหดๆมาใส่นะ แล้วก็ใช้อัปเกรดท่านะครับก็ไม่ไหวนะครับ ยิงไปนี่ติดดีครับติดดีติดลึกนะครับแต่ว่าไม่ตายแล้วเจอบากินี่คือยังเอาไม่อยู่เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเป็นไก่ทองอ่ะไก่ทองอยู่ในตู้นะไก่ทองยิงถึงไหมอ่ะไก่ทองยืน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบจุดใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวลองยิงกับไก่ทองดูนะครับก็ไม่น่าจะยิงตายเหมือนกันนะ เออไม่ไหวครับ อ่ะลองยิงกับไก่ทองดูสักนิดนึงนะ คือผมมองว่าถ้าจะใช้เนี่ยเอามาทำลายจังหวะนะครับเพราะว่า cooldown skill มันสามวิแล้วก็ยิงกระเด็นนะผมมองว่าไอ้ตรงยิงกระเด็นเนี่ยมันสามารถที่จะ ช่วยได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเป็นไก่ทองตัวไกลๆสักนิดนึงอ่า ทำเป็นโอ้โหอะไรวะเนี่ยไม่ได้เข้าใกล้เลยครับไม่ได้เข้าใกล้เลยนะเออเนี่ยตัวไก่ทองเนี่ยข้อดีมันคือประมาณนี้ครับอ่ะเดี๋ยว โอ้โหไม่ไหวครับไม่ได้ลุ้นยิงเลยก่อนจะเข้าตำแหน่งครับดูครับโอ้โห โดนไก่ทองกวาดเรียบเลยทีเดียว อ่ะเดี๋ยวเราต้องช่วยมันไหมอ่ะช่วยหน่อยครับพี่ นี่ผมใส่เกียร์รองเท้าแล้วนะโอ้โหโดนขี่เป็นอาวุธยิงก็ตาย <laughs> อาจากนั้นนะ เอามาเล่นเดี่ยวก็อาจจะแบบว่าโหไม่ไหวแล้วตัวมันเจ็ดปีครึ่งนะ ไม่รอดเลยอ่ะไม่ได้ทดสอบแล้ว ไม่เอาดีกว่าเอามาเล่นเป็นทีมดีกว่าอ่าเพราะเล่นเป็นทีมเนี่ยแน่นอนครับว่าเราจะดึงประโยชน์ของมันมาใช้นะครับ อ่าเดี๋ยวดูเกมป้องกันนะผมวางเอาไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่ดูครับนี่ตั้งรับชนะนะเอ้ยชนะอย่างเดียวเลยชนะรวดเดียวเดี๋ยวลองมาดูหน่อยกันนะผมลองวางเอาไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับดูว่าเฮ้ยมันช่วยอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้มาถึงก็ฉีดเลยครับ อ่ามาถึงก็ยิงเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะดูนะว่ามันตายหมดหรือเปล่าครับเพราะว่าเกียร์ผมไม่ใส่พลังชีวิตเลยนะครับเนื่องจากว่าใส่ไปก็ไม่ช่วยคือ Ranger บางตัวผมบอกไปแล้วนะครับว่าต่อให้ใส่ถึกสุดๆเลยอ่ะมันก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับเพราะว่ามันไม่ไหวแล้ว status แบบบางตัวมันเก่ามากหรือว่าเป็น Ranger ประเภทกลุ่มเปราะบางมากๆเนี่ยเราก็จับไม่ใส่พลังชีวิตกันอ่าแล้วก็ไปใส่ส่วนอื่นๆนะครับอันนี้วิ่งไปยิงชีดตายบ้างไหมอ๋อตายไปบ้างเล็กๆน้อยๆ เอออ่ะประมาณนี้แล้วกันผมวางเอาไว้นะครับเกมตั้งรับนี่ให้ดูนะวางเอาไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ เอ้ยก็ชนะอยู่แต่ว่าคงไม่ได้ชนะด้วยแชมเปญนะนะอ่ะเดี๋ยวลองนำไปเล่นเองดูดีกว่านะครับว่าเฮ้ยเล่นเองแล้วแบบมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะทีมนี้มีไฟอยู่อ่ะโอเคนะครับอ่ะตอนนี้เกมตั้งรับนะจะเห็นตัวกันบินเยอะเลยนะครับเมื่อวานทำคลิปให้ดูสรุปเมื่อวานเนี่ยบั๊ก เป็นแค่บั๊กนะผมถามข้อมูลมาแล้วนะครับว่าเป็นแค่บั๊กนะครับมันอาจจะแบบว่าด้วยความที่ว่าโดนครับหยุดห้าวินาทีเยอะมากเกินไปนะครับจนมันเกิดอาการบั๊กเออเกมนะเกมนี้เอาตรงๆนะบั๊กแบบเพียบเลยนะครับอาแชมเปญโอ้โหนี่นะ ช่วยได้เยอะอยู่เหมือนกันนะนี่นี่นี่ทุกครั้งที่มีสายน้ำเข้าไปครับก็กระเด็นครับทำลายจังหวะอย่างที่บอกครับว่า skill ยิงกระเด็นนะครับมันจะช่วยทำลายจังหวะได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะว่ามันจะตัด cooldown skill นับใหม่นะแบบกำลังเงื้อครับออก skill ปุ๊บนะครับก็ตามนั้นเลยครับ อ่าแต่ก็อย่างที่เห็นนะจะหวังไปยิงให้ตายเนี่ยยากมากๆนะครับอาจจะต้องแบบพลังชีวิตเหลือน้อยจริงๆอันนี้ถึงพอจะได้นะเพราะว่าเมื่อกี้ขนาดยิงบากิยังไม่ตายเลยครับทำได้แค่ กระเด็นเท่านั้นนะอันนี้แต่เขาก็วิ่งไวครับโอ้โหแล้วโดนขีปนาวุธก็ตายอันนี้โอ้โหนี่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 เออพอเล่นเป็นทีมก็ช่วยได้อยู่นะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าถ้าแบบนำไปเล่นอ่าหอคอยอ่าช่วยให้ยิงกระเด็นสักนิดนึงนะหรือว่าถ้าจังหวะที่มันแบบยิงกระเด็นเยอะมากแม้กระทั่งด่านยากนะถ้าเราติดยิงกระเด็นต่อเนื่องเนี่ยศัตรูมันจะกระเด็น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 แบบไปเรื่อยๆเลยครับจนไปติดป้อมได้ อ่าฉะนั้นเนี่ยก็อย่ามองข้ามนะเรียกได้ว่าอย่ามองข้ามโอ้โหทีมนี้ โอ้โห Ranger มามีแค่นี้ <laughs> มาถึงเพชรหนึ่งได้อ่ะก็เป็นเรื่องของการดันลงดันลีกนะอย่างที่บอกครับว่าถ้าเกิดใช้บินนะครับ มันก็คือแบบเหมือนเป็นอ่าเป็นทางออกเป็นทางเลือกอ่ะใช้คำนี้ดีกว่าเป็นทางเลือกสำหรับคนที่แบบว่าโหกว่าเราจะปั้นทีมขึ้นลีกรับรูบี้ไปเปิดกาชาต่อยอดก็เอาบินไปต่อยอดก็ได้ก็อย่างที่บอกนะว่าก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำได้นะเพราะว่าระบบเกมเขาทำมาแบบนี้เราก็ไม่รู้จะพูดไงครับมันก็ไม่ได้โกงเกมแหละถือว่าเป็น Ranger คือเอาตรงๆนะมันอาจจะคล้ายๆกับ เกมอ่ะพวกเกมต่อสู้ที่แบบว่าตัวละครบางตัวเนี่ยมันอาจจะมีท่าที่แบบว่าโหค่อนข้างจะโกงว่ะแก้ทางยากแก้ได้แต่แก้ทางยากนะครับมันก็มันก็คือเหมือนบินอ่ะบินแล้วก็คือเอาไว้ใช้คัดทีมตีนะครับเราก็จะหนีทีมกันบินนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ทางแก้ง่ายๆครับเอาตัวกันบินมาใช้แต่ก็อย่างที่รู้กันครับไอ้นี่หลักผมก็ไม่ใช้ตัวกันบินนะครับ อันนี้หลักผมไม่ใช้ตัวกันบินเพราะว่า อ่ามันจะทำให้ภาคพื้นอ่อนแอลงอ่าอันนี้คือมันก็เป็นเรื่องจริงนะแต่มันก็ต้องเลือกครับระหว่างจะโดนบินมาหล่อยป้อมครับกับแบบว่าเฮ้ยวางขวางเอาไว้ก่อนอ่าเพราะว่าถ้าเกิดวาง Ranger ตัวกันบินเพิ่มมาหนึ่งตัวเนี่ยตัวภาคพื้นมันก็จะหายไปหนึ่งตัวนะครับความอ่อนแอก็จะเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ด้วยความที่ว่า combo ปัจจุบันน่ะมันตัวมันเยอะตัวมันเยอะมากเราแบบรักพี่เสียดายน้องไม่อยากเอาออกนะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นปัญหาโลกแตกกันไปนะสำหรับคนที่แบบว่าไม่ไม่อยากใช้กันบินแล้วก็โดนบินมาหลอยป้อมนะครับยิ่งเมื่อวานทำคลิปไปดูเนี่ยโห Ranger ใช้สองตัวนะครับส่วนตัวหนืดอ่ะเห็นมีคนคอมเมนต์มาเยอะมากว่าใช้ตัวหนืดแก้ได้ผมต้องบอกแบบนี้ว่ามันแก้ไม่ได้ในปัจจุบันเพราะว่าตัวหนืดน่ะมัน nerf อยู่นะครับมันถ้าจะใช้จริงๆเนี่ยมันต้องใช้ตัวหนืดปล่อยเยอะมากๆจริงๆแล้วถ้าอีกฝั่งหนึ่งเขามีเกียร์ปล่อยตัวไวแล้วเขาใส่จนมันเป็น cooldown หนึ่งจุดสาม วิได้อะมันไม่ทันหนืดนะกว่าจะหนืดจนเกินเจ็ดวิเนี่ยน่าจะปล่อยเป็นร้อยตัวนะครับฉะนั้นเนี่ยคอมเมนต์ที่บอกว่าใช้ตัวหนืดแก้ได้แก้ไม่ได้ครับแต่ถ้าเกิดมัน buff แก้ได้แน่นอนอ่าถ้าตัวหนืด buff เนี่ย หนืดทั้งทีมไม่ต้องใช้แค่สองตัวนะหนืดทั้งทีมหมดเลยครับคือมันค่อนข้างจะโกงมากตัวหนืดเกมก็เลยอ่ามักจะอยู่ในช่วง nerf บ่อยนะก็คือไม่ใช่ nerf นะใช้คำว่าลดปริมาณการติดมันจำเป็นต้องปล่อยตัวจำนวนเยอะมากๆนะครับ อ่าแต่ว่าในคลิปเมื่อวานเนี่ยผมใส่อ่าลด cooldown ไปนิดเดียวเท่านั้นมันก็เลยมีผลอ่าเพราะว่าศัตรูปล่อยตัวมาเยอะมากแต่พอช่วงท้ายคลิปคือคนที่คอมเมนต์น่ะน่าจะไม่ได้ดูถึงท้ายคลิปนะว่าพอตอนท้ายคลิปเนี่ยผมเปลี่ยนเกียร์นะครับเป็นอ่าลด cooldown น้อยมากเหลือแค่แบบประมาณสองวิอย่างนี้นะก็แก้ทางได้เลยอ่าต้องไปดูคลิปให้จบนะเมื่อวานคือทำคลิปให้ดูแล้วนะครับว่าพอเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันมันปล่อยตัวไม่ทันนะมันโดนหนืดจนแบบป้อมบึ้มครับเออในคลิปก็ยังมีเห็นนะว่าแบบว่าอ้าวโดนหยุดห้าครั้งแม้กระทั่งตัวบอสอ่ะตัวบอสผมต้องบอกก่อนนะ ตัวบอสจะไม่เกี่ยวในกรณีที่ถ้าโดน nerf อ่ะผมต้องบอกก่อนนะถ้าเป็นกรณีที่โดน nerf เนี่ยตัวบอสไม่เกี่ยวนะครับเพราะว่ามันอยู่ในความสามารถเริ่มต้นนะครับแล้วก็ความสามารถ hyper นะครับแต่ว่าไอตัวของโคนี่นะครับกับตัวของมูนตัวใหม่เนี่ยมันอยู่ในความสามารถเก้าดาวซึ่งมันอยู่ในวิถีที่ตัวเกมเนี่ยเขาสามารถที่จะ nerf ได้ อ่าแต่ว่าผมได้ข้อมูลมาแล้วว่าไม่ได้ nerf นะยังติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับส่วนถ้าเป็น bug เนี่ยไอตัวบอสตัวนี้ผมใช้คำว่าก็มีความเป็นไปได้นะที่จะโดนอ่าติดหยุดห้าวินาทีสาเหตุเพราะว่ามัน bug อ่าต้องอย่าลืมนะว่ามันเป็นความสามารถใหม่นะเออนะครับมันอาจจะแบบว่าเกมอาจจะไม่รู้นะครับว่าแบบพอโดนหยุดห้ารัวมากๆนะครับมันก็มีโอกาสนะผมใช้คำว่ามีโอกาสนะที่พอโดนหยุดห้ามากๆเนี่ยมันจะเป็น bug นะครับแล้วก็ต่อต้านไม่ทันเออนะเป็น bug นะสรุปว่าก็เป็น bug นะครับ อ่าไม่ต้องกลัวนะเห็นหลายคนบอกว่าแบบนี้จะปั้นบอสกลัวเหลือเกินครับก็ไม่ได้เกี่ยวถ้าเกี่ยวคือจะเป็นแค่ bug เฉยๆอ่าแค่นั้นเองนะครับ อันนี้ดูนะแชมปงแชมเปญครับ เอากระเด็นอย่างเดียวพอนะครับ damage ไม่เอาเอามาทำลายจังหวะเฮ้ยช่วยได้เยอะอยู่ เพราะว่าผมใส่โดนแน่นอนนะก็ไม่ต้องสนธาตุจะเท่าไหร่นะครับ อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้คงจะได้ตัดสินใจกันนะสำหรับหลายคนนะครับว่ามืดเก่ามีตัวอะไรมาบ้างครับแล้วก็ถ้าเปิดได้อาจจะเลือกปงเลือกปั้นเลือกเปิดตัดสินใจเอาเลยครับแต่ว่าตัวบอสมืดตัวใหม่เนี่ยผม ทำเก้าดาว max หมดเลยครับ ได้ปุ๊บผมทำเก้าดาว max หมดเลยครับอ่าทุก ไอ ดี นะอ่ามีบาง ไอ ดี ที่ที่กบอาจจะไม่พอก็ยังไม่ได้ปั้นนะแต่กบพอผมทำเก้าดาว max ไปหมดแล้วครับคือเรียกได้ว่าโหดขึ้นชัดเจนมากอ่าเวลาที่มีตัว meta อย่างนี้นะ ส่วนจะเก่งนานแค่ไหนก็อย่างที่บอกว่าผมไม่สามารถรู้ได้จริงๆแต่ตัวผมใช้ความรู้สึกว่าเหมือนเกมจะทำตำแหน่งนี้ออกมาโดยตรงนะครับก็เลยคิดว่าน่าจะเก่งเป็นปีนะเพราะว่าอย่างตัวโซดาอ่ะตัวต้นฉบับโซดาเดี๋ยวไปดูนิดนึงนะคือด้วยความที่ว่าโซดาเนี่ยมันเป็นตัว trade อ่านะครับถ้าเป็นตัว อ่าที่เปิดได้จากการสุ่มเนี่ยมันก็จะ trade ไม่ได้อ่าเวลาซื้อขายเขาจะยก ไอ ดี กันนะครับแต่ว่าผู้เล่นบน top top เนี่ยเขาไม่ trade กันยก ไอ ดี หรอกเขาก็จะ trade กันเฉพาะตัวห้าสิบตัวนะครับแล้วก็เป็นตัวที่ราคาค่อนข้างจะสูงมากฉะนั้นเนี่ย คนมีก็จะไม่เยอะ อ่าคนมีจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับนี่นี่ไอตัวเนี้ยที่บอกนะว่ามีโอกาสอยู่ในตู้กาชามากๆครับเพราะว่า คือบินดุเนี่ยตั้งแสดงว่าเจอบินดุนะไอคนนี้นะเออนะครับก็เลยเอามานะครับ นี่นี่ เอ็น เอฟ ที อันนี้ไม่รู้เปิดได้หรือเปล่านะหรือว่า trade มานะครับซึ่งเรื่องของการ trade อ่าเดี๋ยวต้องมีคนถามเยอะนะครับเรื่องของการ trade เนี่ย คือของไทยเราไม่สามารถ trade กันเองได้คือถ้าเกิดใครที่อ่าอยู่ในวงเอ่อวงการคริปโตนะครับวงการเทรดนะรู้จักเรื่องของกระดานเทรดนะครับเราก็จะรู้เลยนะครับว่าทางไทยเนี่ยเขายัง อ่าไม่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 มีกฎหมายรองรับเรียกได้ว่ายังไม่ค่อยสนับสนุนตรงนี้สักเท่าไหร่อ่านะครับก็เลย จะไม่สามารถทำได้อันนี้เป็นเรื่องของในอนาคตอ่ะไม่รู้ว่า อ่าระหว่างทางไทยกลตจะยอมให้มีการเทรดเกี่ยวกับพวกนี้ได้นะครับกับเกม Ranger ปิดอ่ะผมไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดก่อนกันนะเออนะครับฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาเทรดกันเนี่ยเขาจะให้ญี่ปุ่นทำอ่าญี่ปุ่นเขาจะมีวิธีการซิกแซกได้ อ่าจริงๆผมเคยบอกไปแล้วแต่ว่าเราไม่เคยทำนะผมว่าไม่เสี่ยงทำนะครับนะผมก็ไม่ได้ซื้อ <laughs> ไม่ได้ซื้อขายนะอ่ะฉะนั้นนะใครทำเป็นก็ไปให้ทางนั้นเขาทำแล้วกันนะ อ่านะครับมันก็เลยมีการเทรดได้นะครับอันนี้อาจจะเห็นน้อยนะแต่ว่าตัวแชมเปญเนี่ยผู้เล่นบน top เขาจะค่อนข้างบ่นกันอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวแชมเปญ มันโหดแล้วโซดามันก็เลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูคนนี้มีผมจำได้อาร์ดีมีอยู่นะนี่นะครับคือตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ damage นะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดนี่ skill นี้นะเป็น damage ทะลุอ่ะแต่ว่า damage ทะลุกระเด็นเหมือนกันยกเลิก heal โอ้โหยกเลิก heal ต่อเนื่อง skill นี้ก็เก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดนะแต่ว่า cooldown skill เนี่ยเขาหกวิอ่าต้นฉบับสามวินะไม่งั้นโหดจัดนะลดลงมาเป็นหกวินะครับอ่าที่เหลือก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็น buff กว้างขึ้นมาหนึ่งร้อยยี่สิบจุดแต่ว่า cooldown skill เก้าวินะครับแล้วก็มันมีร่างโคลนอ่าแม้ว่าจะเป็นโคลนยี่สิบห้านะครับแต่ก็ยังยังโหดนะครับแล้วก็อ่าลบล้างค่าต่อต้านอ่า skill ของธาตุมืดนะครับอ่าส่วนความสามารถ hyper อ่าดีสุด ก็เป็นลาดนะนี่ยังดีนะที่ไม่ได้มีทาง combo ความสามารถนะครับแต่ก็อย่างที่บอกครับว่าเกมนี้เราบอกไปแล้วว่าครับว่า Ranger บางตัวที่มันโหดโดยทาง skill จริงๆอ่ะไม่ต้อง combo ความสามารถเนี่ยอย่างโซดาเนี่ยเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับว่าเออเขาใช้กันโหดมากจริงๆอ่านะแต่ว่าเกมส่งบอสมืดมาแล้วนะก็เรียกได้ว่าเอาตัวมืดโหดๆมานะครับสำหรับคนที่อ่าไม่ได้มีตัวโซดาอ่าไม่อยากจะ trade trade ไม่เป็นกลัวการ trade นู่นนี่นั่นนะอ่ะซึ่งก็ประมาณนั้นแล้วกันนะครับอ่ะบทสรุปตัวนี้นะ เจ็ดปีครึ่งครับตัวมันค่อนข้างจะเก่ามากครับขนาดอ่ามาใส่โดนแน่นอนครับนี่นะอัปเกรดธาตุครับ skill บวกนะครับก็อ่าเรียกได้ว่า damage ก็ไม่ค่อยไหวถ้านำมาเล่นก็จะเน้นครับตรงที่ว่าอ่า damage นี่ damage ทะลุกระเด็นนะครับ cooldown skill สามวินะครับกว้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า จุดเรียกได้ว่าหยิบจับมาเพื่อป่วนแล้วก็ไปเน้นใช้ตัวอื่นนะอย่างที่บอกครับว่าถ้าไม่ซีเรียสลองจับมาเล่นได้ทีมยังไม่เต็มทีมอ่าลองจับมาเล่นได้โหมดอื่นๆครับหอคอยด่านยากอ่าน่าจะได้หมดนะครับอ่าแต่ส่วนใน พี วี พี เนี่ยก็เป็นการนำมาเล่นแบบเชิงสนุกสนุกแล้วกันนะแต่ก็คนตัวโหดๆเต็มทีมก็อาจจะไม่ค่อยได้เล่นนะเพราะว่ามันเป็นเพียงแค่เบบี้โซดาคนจนนะเออถ้าเป็นเบบี้เบบี้โซดา เอ็น เอฟ ที นี่อันนั้นคือโหดจริงเลยนะครับ อ่ะวันนี้ก็มาให้ดูประมาณนี้อ่ะอยากเห็นตัวไหนเพิ่มเติมอ่ะใครใช้ตัวนี้อยู่อะไรยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันได้ครับส่วนพรุ่งนี้นะสิบโมงเช้าเตรียมรอดูนะครับว่ามืดจะมีตัวไหนมาบ้างครับถ้ามีตัวดีก็คงจะเปิดกาชากันรัวๆเหมือนเดิมครับอ่ะซึ่งถ้ามีทุนนะแนะนำร้านเติมเกมวันนี้นะครับ เอ ซี เค Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไวร้อยเปอร์เซ็นต์เกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง สามสิบเปอร์นะทาง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS ครับอ่านะครับแพ็คไม่เกี่ยวกับ Ruby Android จัดได้เลยครับถ้าเกี่ยวกับ Ruby ปุ๊บนะก็ต้องหา iPhone iPad เปิดกาชากดรับ Ruby ครับเพราะว่าเกมนี้ Ruby จะแยกระบบกันนะระหว่าง Android กับ iOS ครับอ่ะตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็รับเติมเกมอื่นๆนะครับถูกรวดเร็วด้วยนะครับใครอยากได้เกมที่ปลอดภัยถูกรวดเร็วนะแนะนำร้าน เอ ซี เค เลยนะครับเดี๋ยวเป็นร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์แล้วก็ใต้ description คลิปนะครับ เอ ซี เค Game Top Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครพร้อมก็รีบไปจัดได้เลยอ่ะพรุ่งนี้ สิบโมงเช้านะพร้อมกันเลยนะครับวันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ